นอกจากนี้ค่ะบรรยากาศคึกคักกับการแข่งขันทำสมันปลาหรือว่าซามาอีแกอาหารพื้นถิ่นชื่อดังของ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ แล้วก็เปิดบ้านวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลา โดยมีประชาชนนักศึกษาแล้วก็ร้านอาหารเข้าร่วม มาประชันฝีมือรังสรรค์เมนู เครื่องโรยหน้าข้าวเหนียวแล้วก็อาหารอื่นๆ แต่ละทีมค่ะก็ใช้วัตถุดิบครบครันไม่ว่าจะเป็นปลากระเทียมหอมแดงพริกแห้งและกะทิ ปรุงรสตามสูตรเฉพาะตัวภายในเวลา 2 ชั่วโมง สร้างความหอมและก็รสชาติอร่อยกลมกล่อม ดึงดูดความสนใจจากกรรมการและผู้ชมเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งทางด้านนางสาวทรงจันทร์แสงอรุณ รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิทยาลัยชุมชนยะลาก็ได้ระบุว่ากิจกรรมนี้เนี่ยไม่เพียงแต่อนุรักษ์อาหารพื้นถิ่นและภูมิปัญญามาลายูเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นการให้โอกาสกับชุมชน นักศึกษาและร้านอาหารนะคะได้เรียนรู้พัฒนาทักษะอาชีพ และสืบสานวิถีชีวิตวัฒนธรรมชายแดนใต้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ